โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ผม MyKYU และช่อง SuperQ เช่นเคยครับผม และวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft Pixelmon กับซีรีส์จับโปเกมอนให้ครบทุกชนิดเลยก้าวให้ถึงอาร์เซอุสครับผม กลับมาอีกครั้งครับผมนะกับซีรีส์ Pixelmon นะครับผมตอนนี้เป็น EP ที่ 26 แล้ว เดินทางมาไกลและยาวนานพอสมควรนะฮะตอนนี้ก็ทุกคนจะเห็นอะไรเปลี่ยนไปสักนิดนึงนะฮะในตีของผม <laughs> นี่นะผมนี่เลย นี่มูเกนไดนาครับผมนะอีเทอร์เนตัสโปเกมอนในตำนานครับผมเป็นโปเกมอนตำนานไดนาแม็กนะฮะแล้วก็ตัวนี้นี่โปเกมอนในตำนานมังกรเขียวเทพแห่งท้องนภานะครับผมนะนี่เลย ก็ถ้าใครสงสัยนะฮะได้มาจากไหนก็ไลฟ์เมื่อวานนะผมนะผมไลฟ์เมื่อวานก็ได้ใครที่ได้ดูไลฟ์นะฮะเขาก็จะเห็นผมไปจับสองตัวนี้มานะ นี่เลยมีมุเกนไดนากับเลควาซ่านะครับผมนะก็ตอนแรกเนี่ยมุเกนไดนาเนี่ยผมตอนแรกผมเข้าใจว่ามันต้องทำเป็นบอลไดนาแม็กใช่ไหมที่จริงไม่ใช่ครับผม คือเราต้องสแปมบอลไม่คือเรียกอย่างก็คือแบบปาบอลรัวๆนะฮะคือปาบอลอย่างเดียวไม่พอนะฮะต้องพึ่งดวงด้วยนะฮะนี่เลยผมได้เอาบอลอะไรอันตราบอลนะฮะไปจับมันคือผมปาเสียไปประมาณ40กว่าลูกนะฮะกว่าจะได้ตัวนี้มา นี่มูเกนไดนาครับผมนะ นี่เลยเท่มากแล้วบอกเลยว่า IV โคตรโหดดู นี่ IV โคตรโหด Attack เต็ม Defense เต็ม Special Attack เต็มบอกเลยว่าเน้น Attack อย่างเดียวตัวเนี้ย แต่ว่า HP กับ Speed แล้วก็ Special Defense นี่น้อยนะฮะ แต่ก็ใช้ได้อยู่ 76% เอาเรื่องเอาเรื่องเฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มัน5ใช่ไหม อันนี้มันเรคอซ่านี่หว่า มันต้อง4นี่ ตอนนี้ มันต้องตัวนี้ นี่นะฮะ ตอนนี้Attack เต็ม Special Defense เต็ม แล้วก็ Speed เต็มนะฮะ แต่ว่าเลือดน้อย แล้วก็ Special Attack น้อยนะฮะ แต่ว่าใช้ได้อยู่ 80% บอกเลยว่าโคตรโหด บอกเลยว่า The Bag ของทีมนะฮะ อีเทเรตัส บอกเลยว่าโหดมาก โคตรโหด โคตรอันตรายตอนนี้ แล้วตอนนี้บอกเลยว่าทีมผมแบบพร้อมบวกมาก แบบโคตรห้าวตอนนี้แบบพร้อมบวกสุดๆนะฮะ แล้วก็ หลังจากจบไลฟ์เมื่อวานนะ ผมได้ไปตีบอสนะฮะ แล้วก็ได้เนี่ยผมไป <laughs> พอดีห้าวแล้วไปตีบอสแล้วก็ได้เห็นเมกานะฮะ นี่เลยเต็มบอกเลยว่าเมกาเพียบดูดิ เห็นเมกาเยอะเลยนะฮะ ตอนนี้คือแบบเปลี่ยนภารกิจเป็นสะสมหินเมกาแล้ว <laughs> ก็ไม่ใช่นะฮะ แต่หินเมกาเยอะมาก แต่ก็ไม่มีตัวให้มันเมกานะฮะ ก็ประมาณนี้ครับผมไลฟ์เมื่อวาน ก็มีประมาณนี้ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมก็จะมาทำภารกิจ การแปลงร่างให้กับเลโคซ่านะครับผมนะนี่เลย ตอนนี้เลโคซ่าของเรายังเป็นแบบ original อยู่ ดูดิ ยังเป็นแบบ original อยู่นะฮะ เราจะแปลงร่างเลโคซ่าให้มันกลายเป็นเมกาเลโคซ่านั่นเองนะครับผมนะ หรือเลโคซ่าอีกร่างหนึ่งนั่นเอง ซึ่งวิธีการที่เราจะแปลงร่างให้กับเลโคซ่าได้นะฮะ เราต้องไปเรียนท่า Dragon Ascent นะครับผมนะ นี่มันถึงจะแปลงร่างเป็นเลโคซ่าได้ ซึ่งท่า Dragon Ascent เนี่ยเราต้องหาได้จากลุงเรนท่านะครับผมนะ เราต้องไปแคมป์ที่ biome Extreme Hill อีกนะฮะ ลุงเรนท่า ก็เดี๋ยวเราเก็บของแล้วก็ไปรอลุงเรนท่าเลยนะฮะ ไม่รู้นะฮะว่าเราจะเจอลุงเรนท่าหรือเปล่า หุย หุย เมกาเอลูเรโด เฮ้ย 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 คือเราก็มีเอลูเรโดนะ แต่ว่าเรายังไม่มีเมกาใช่ไหม ใช่อย่างนั้น ออกไปเลย มุเกนไดนา จงไป มุเกนไดนา ใช้เป็นท่า Dynamax Cannon ตีมาซะ โอเค แรงใช้ได้ Dynamax Cannon โหมันตีเราเบามากนะฮะ Dynamax Cannon อีกรอบนึง ตายไปซะ ได้เป็น อ้าว อ่าฮะ ไม่ได้เห็นเมกา ก็ระหว่างรอลุงเรียนท่านะฮะ ก็ทำการเก็บ orb ด้วยแล้วกันนี่ฮะ orb ฟิเซอร์ตอนนี้เราอยู่ที่294เอ้ย249เฮ้ยฮะ มาเก็บ เริ่มทำการเก็บเวลกันเลยนะฮะ ใช้เป็น Dragon Pulse ไป เอาลุงเรียนท่าใช่ไหม เหมือนลุงเรียนท่าเราจะขังแถวนี้ใช่ไหมเนี่ย ป่านนี้ก็ไม่น่าอยู่แล้วมั้งลุง ยังอยู่ไหมเนี่ย โอ้โหลุงไม่อยู่แล้วว่า ลุงแบบแบบก็8 ปีนะก็หายไปสักบ้างลุงอยู่ไหน ลุงอยู่ไหน ลุงอยู่ไหน อุ๊ย เมกาชาเลม มาดิครับ มาดิครับ จะเป็นท่านักกระเพราไปฮะ โอ้โห เบา โอ้โห เสียงร้องแบบ เสียงร้องมันโคตรแบบ โคตรเซอร์ราวอะ Dynamax Cannon เรียบร้อย ได้หินเมกามาครับผมนะ เมกาชาเลมอะไรเนี่ย เป็นภารกิจไปสะสมหินเมกาทันไหมเนี่ย ผมรู้แล้วลุงเกิดที่ไหน เดี๋ยวเราไปที่วิหารฟรีเซอร์แล้วกันนะฮะ วิหารฟรีเซอร์ เอ้ย เดี๋ยวนะ เอาเตียงด้วย เอาเตียง เตียง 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 อย่าลืมเตียง อย่าลืมเตียง เดี๋ยวเราจะไปที่วิหารฟรีเซอร์แล้วกันนะฮะ ที่นั่นเป็นพื้นที่โล่งอาจจะ มี เฮ้ย เฮ้ย ฟูคุซุโร่ใช่ไหม มันชื่อ เฮ้ย โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว มาดิ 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 มาดิครับ มาดิครับ จะสู้กับร่าง3ปะล่ะ สู้กับร่าง3ปะล่ะ ฟูคุซุโร่นะครับผมนะ เป็นร่าง2ของจูนิเปอร์ ลิฟสตอมไป เอาหมด ลิฟเบด โอ้โห เบา จะเป็นท่าเป๊กไปแล้วกันนะฮะ เรียบร้อย โอเคฮะ เดี๋ยวเราว้าไปที่ biome ฟรีเซอร์แล้วกัน ไม่ใช่ biome ฟรีเซอร์ เป็นวิหารฟรีเซอร์อ่ะ นี่เลย มาแล้ว นี่พื้นที่โคตรโล่ง พื้นที่คือแบบโล่งจัดแล้วลงยังไงเนี่ย How to เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ โปเกมอนหายากปะ เดี๋ยวนะ ลง How to ลงยังไงไม่ให้เจ็บ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อุ้ย เอาเฮ้ย เอา เราจะทำการโชว์สเต็ปนะฮะ วิธีการลงไงไม่ให้เจ็บ ปุ๊บ นี่ เป็นไง เป็นไง คลิกเมาส์รัวๆเลยเมื่อกี้ คลิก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  โอเคแล้วฮะ แล้วก็เดี๋ยวมาทำการฟาร์มออกมาต่อเลยแล้วกัน ก็อาจจะมีโรงเรียนท่าเกิดด้วยปะเนี่ย เทรนเนอร์มีไหม เทรนเนอร์ก็ไม่มีแล้วจะมีโรงเรียนท่าไหมเนี่ย แถวนี้จะมีโรงเรียนท่าไหมเนี่ย เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันเห็นเทรนเนอร์เกิดปะ เมื่อกี้มันเห็นเทรนเนอร์เกิดอยู่นั่นไงเทรนเนอร์เกิดอยู่แต่ว่า โรงเรียนท่าจะเกิดหรือเปล่า อุ้ยเอ้ยอันเอ้ย Master Ball มีของอะไรไหมเอ้าเปิดไม่ได้ โรงเรียนท่าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  ใช่ด้วยเฮ้ย oh my god เฮ้ย เจอลุง <laughs> ลุงขอไหนเลโคซ่ามาดิ ท่า Dragon อะไรนะ Dragon Ascent นี่ไงครับผมได้มาแล้ว Dragon Ascent เอามาแทนท่านี้ด้วยกัน แล้วก็มีท่าอะไรอีกบ้างอะ มีท่าอะไรอีกเนี่ยDragon Dance ซึบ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  มีท่าไฟท่าบินใช่ไหมเอามาแทนนี้ด้วยกัน โอเคครับผมได้มาแล้วผมเลโคซ่า ไหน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 แปลร่างไง แล้วไงต่อ ไหนมานี่ซิขอลองของหน่อย ขอลองของหน่อย ไปเลย เลโคซ่าใช่เป็นท่าอุ้ยนี่ไง เดี๋ยวแต่แบบแต่มันอันนั้นน่ะมันแบบภาพมันแบบ เดี๋ยวเฮ้ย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  โอเคไหนโอเคนี่โอเคเห็นละมาไปเลย Mega Evolution จงตอบสนองต่อใจของฉันคริสตัลวิวัฒนาการร่างเมกา ออกไปเลยเมกาเลโคซ่าจะเป็นท่า Dragon Ascent มาแล้ว เฮ้ย Oh my god Oh my god มาแล้วผม เมกาเลโคซ่า Oh my god ดูดิ ดูดิ โคตรเท่อะ อะไรจะเท่เบอร์นั้นน่ะ <laughs> เท่จัด เท่จัด Dragon Ascent ไป Dragon Ascent โคตรมีความสุขอะเฮ้ย Dragon Ascent โอเค เมกาเลโคซ่าผมได้มาแล้ว ขออีกสักรอบอีกสักรอบเลย แบบ มันคือมันเท่จัดอะเมกาเลโคซ่า เวล24ไปเลย เลโคซ่าฉันเลือกนาย แล้วก็ไปล่าง Mega Evolution จะเป็นท่า Air Slash นี่ นี่เป็นไง เป็นไง แค่ร่างเงายังเท่อะ เรียบร้อย แล้วก็จะเป็น Air Slash โอเค Dragon Pulse โอเค Dragon Pulse โอเค แบบ โคตรเท่ดูดิ ดูมันอะแบบเป็นงูแบบเหมือนพญานาคเลยอะ เหมือนพญานาคที่แบบติดอยู่กลางตามกำแพงวัดอะ อะไรประมาณนั้นน่ะแต่แบบโคตรเท่อะดูดิ น่าจะแบบมีประกายแสงอะไรนิดหน่อยก็น่าจะเท่กว่านี้นะฮะ แต่วันนี้ก็เท่ละ Dragon Pulse โคตรชอบอะบอกเลย ถูกใจกับผมยิ่งนัก โอเคฮะ แล้วก็ตอนนี้เลโคซ่าของเรา อยู่ที่เวล70ใช่ไหม ก็คือแบบเลโคซ่าเราอ่ะเป็นจุกุพัฒน์แห่งท้องนภาแห่งท้องฟ้า แล้วคือ มีร่างเมกาเราด้วยอ่ะ แล้วก็คือแบบอยู่แค่เวล70เหรอ ไม่ได้ใช่ไหม เนาะ ว่าแล้วก็แบบ เอาเวลให้กับเลโคซ่าหน่อยแล้วกันนะฮะ ตอนนี้เวล70เองก็ มันยังไม่เคร่งขรึมนะฮะ มันยังแบบ มันยังไม่ขลังเท่าไหร่นะฮะ เวล70ก็มันแบบยังกระจอกเกินไปนะฮะ แบบต้องเวล100อะไรอย่างงี้ก็ ว่าแล้วก็เอาเวลแล้วกัน ไปเลย ยัดเข้าไปนะฮะ ยัดเข้าไป เอ้ย ได้ท่าอะไรมา เฮ้ย เฮอริเคนเหรอ เอามาแทน อะไรเดีย เฮอริเคนนี่กันครับผม โอเค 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 อัพไปเลยนะฮะ จะถึงเวล100ตอนนี้แบบ EXP เรามีเยอะ อัพไป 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 ได้เป็นท่า โอ้ อันนี้เอามาแทนในสไลด์แล้วกันนะฮะ เอา บัก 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 เดี๋ยว บัก มันบัก มันบัก เดี๋ยว โอเค โอเค ได้นะ ตอนนี้เวล100แล้วผม เลโคซ่าเราเวล100แล้ว แล้วก็หมด EXP เราหมดพอดีเลย มันก็อยู่ที่เวล100นะฮะ ดูดิ โคตรเท่ นี่แหละ จุกุพัฒน์แห่งท้องนภา จุกุพัฒน์แห่งท้องฟ้านะฮะ ไม่ใช่จักรพรรดินะ จุกุพัฒน์ <laughs> นี่แหละที่ผมต้องการ โคตรเท่อะ โคตรขลังอะ แบบ งูเขียวแห่ง งูเขียวในตำนาน สวัสดีครับคุณตำรวจด้วย39ใช่ไหม มานี่ดิ เอาไม่เห็นนะ ให้เห็นก่อนดี เอาแบบมันยังมันหมุนกล้องไม่ได้ เดี๋ยว หมุนกล้องไม่ได้อะ เดี๋ยว โอเคได้ละ นี่ เป็นไงแบบมอง <laughs> เฮ้ยดิ มองหน้าตำรวจด้วยอะ <laughs> โคตรห้าว มองหน้าตำรวจ มองหน้าเหรอคุณตำรวจ แล้วก็ใช้เป็น Mega Evolution ชึบนี่ แล้วก็ใช้เป็นเฮอริเคนไปครับผม มาแล้ว มาแล้วผม เมกาเลโคซ่า เมกาเรโคซ่าครับผมนี่เลย งูเขียวในตำนานจุกพัดแห่งท้องนภาเอาตีไม่เข้าด้วย Dragon Pulse ไป โอเค Dragon Pulse แตกซะโอเค Dragon Pulse โอเค เรียบร้อยครับผมนะ ประมาณนี้นะฮะเรโคซ่าที่เราต้องการโคตรเท่เวล100แต่ตอนนี้แบบคือก็ยังเหลือ EXP อีกเพียบเลยนะฮะตอนนี้ EXP เราตอนนี้มีเยอะมาก นี่นี่นี่เต็มเลยนะฮะ ก็เอาไว้อัพตัวอื่นแล้วกัน โอเคผมนะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะ ก็มาเป็นภารกิจมาทำการแอปมาทำการแปลงร่างให้กับเรโคซ่านะครับผมนะ เป็นร่างเมกาเรโคซ่านั่นเองนะครับผมก็ภารกิจก็มีแค่นี้ในคลิปนี้นะครับผมนะ ก็ชอบกดไลค์กดแชร์ subscribe ครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย จุกพัดแห่งท้องทะเล เอ้ยจุกพัดแห่งท้องฟ้าบ๊ายบาย